สวัสดีครับพบกับตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้เราจะมาแชร์ เคล็ดลับความอร่อยของขนุนทองประเสริฐนะครับที่ประจวบคีรีขันธ์เท่านั้นด้วยและโซนตะนาวศรีนะครับผม มันจะมีความอร่อยความเข้มของสีสันนะครับเราจะมารีวิวเนื้อให้ดูนะดูลูกเล็กๆคนนี้นะครับ จะพาให้ดูทุกลูกเลยว่าทำไมข้อดีถึงคนชอบทาน ขนุนประจวบครับผมแล้วไม่เหมือนใครตรงไหนและจะบอกเคล็ดลับการใช้ผลิตภัณฑ์ครับเราดูครับดูเนื้อดูสีสัน ผ่าเลย ผ่าเลยครับนี่ฮะ ดูเนื้อนะ ดูเนื้อครับ นี่ ยังไงครับ สีเขาจะส้มครับเป็นทองประเสริฐที่เนื้อส้ม เนื้อส้มแล้วก็ สีเข้ม ไม่จืดเหมือนทางอื่นนะครับดูเนื้อครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ เราจะผ่าให้เห็นเนื้อกันเลยนี่สุดยอด แล้วลูกเล็กๆคนนี้เนื้อเต็มหมดครับ ฮะ ดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ ดูครับ นะ ให้ดูครับว่าสีสันทำไมนี่ ลองท่านผู้ชมดูนะครับนี่ทองประเสริฐนะ ดูความสีทำไมมันได้ส้มขนาดนี้ นี่ครับ ต้องเป็นประจวบและขนุนที่ประจวบเท่านั้นครับผม เคล็ดลับความอร่อยให้ความสีสันนะครับ ฉีดแคลเซียมโบรอนครับ ดูสีครับ นี่ฮะ ดูครับเป็นไงจัดจ้านไหม ดูครับ เราจะหาว่าไม่ลงทุนครับนี่ดูเนื้อดูเนื้อ ต้องสี ลูกเล็กนะ ดูสีสันครับเนี่ยฮะลูกเล็กแค่ไหนเนื้อก็เป๊ะแล้วเนื้อก็สวย แล้วสีก็สารหวานกรอบนะครับ ผมจะบอกเคล็ดลับครับผม แต่ผลิตภัณฑ์ต้องไปหาซื้อกันเองนะครับผม ผมจะไม่บอกยี่ห้อนะครับสารสกัดจากสาหร่ายครับผมลองนำมาฉีดครับผม มันจะทำให้เนื้อขนุนสีสันพันนี้เลยฮะ เนี่ยเราจะผ่าให้ดูทุกลูกครับลูกเล็กดูเนี่ยลูกเล็กขนุนปลายกิ่งครับ ยังไง นี่ฮะ อันนี้อาจจะยำหนึ่งครับดูเนื้อครับยังไงฮะยังไงสีสัน ฉีดด้วยสารสกัดจากสาหร่ายนะครับนี่ครับจะทำให้ขนุนเนื้อเป็นสีส้มเลยครับ ไม่ว่าพันธุ์ไหนเนื้อของคุณจะสีจืดปลูกในที่ร่มนะฮะ จะเห็นเลยว่าสีสันของเขาจะจัดจ้านมากอีกครับ เนี่ยดู สีเข้มไหม เนี่ย ครับ ดูลูกดูขนุนตานะใครๆก็นึกว่าอ่อน นี่ใครๆคนเห็นเนี่ยนึกบอกว่าอ่อนฟันธงอ่อนหมดเซียนฟันธงอ่อนหมดแต่ไม่ใช่ครับถ้าฉีดด้วยสารสกัดจากสาหร่ายนะครับจะดูยากมากโอ้โหเกือบนะฮะ ดูเนื้อครับเป็นไงครับ เป็นไงขนุนที่ไหนเนื้อจะสีพันนี้ไม่มี นี่ครับ เป็นทองประเสริฐที่เนื้อสีเข้มครับ เราก็มาแชร์กันเผื่อใครมือใหม่อยากจะได้เนื้อส้มๆจะเอาว่าทำไมปลูกทองประเสริฐแล้วทำไม เนื้อมันจืดเนื้อไม่เข้มใส่ปุ๋ยอะไรฉีดอะไรครับ สารสกัดจากสาหร่ายครับผม เนี่ย ยี่ห้อไหนนะครับ ผมขอไม่เอ่ยแล้วผมไม่มีสปอนเซอร์ก็ลองไปศึกษาตามร้านนะดูครับที่เป็นสกัดจากสาหร่ายฉีดแล้วมันจะทำให้เนื้อสีสันสวยครับรสชาติไม่เหมือนใคร นะครับมีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นแน่นอนนะ นี่ครับ โอเคครับ